เฮ้ยพี่น้องเอ้ยก็ย้อนอยู่บ้านเพราะความทุกข์ความยากต้องพัดพักมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องเอ้ยครับ สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ไร่นางเลิงครับผมนะครับ ก็ยังคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ก็ยังมาพบมาเจอกับผมที่นนท์คนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาตินะครับ ก็ยังพาพี่พาน้องมาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้คือเก่านะครับ ก็ยังคงเอาเรื่องราวของคนไทย ที่จากบ้านจากเมืองมามาพำนักพักพิงอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ เพื่อค่ายแรงแลกเงิน นะครับ เพื่อให้คนข้างล่างได้อยู่สุขสบายนะครับ ก็ยังคงเป็นแนวทางในด้านการทำเกษตร หลักๆนะครับ ว่าต่างบ้านต่างเมืองเขาทำกันแบบไรนะครับ เอาวิธีการเอาแนวทางมาให้พี่ให้น้องได้ดูกันนะครับ เพื่อพี่น้องบางคนได้เห็นแล้วเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ เอาไปประยุกต์เอาไปปรับปรุงใช้อยู่บ้านเฮากันเนาะครับเนาะโอเคครับพี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่กลางไร่กลางนาคือเก้าพี่น้องครับเพีย นะครับ พาพี่พาน้องมาดูวิธี วิธีแล้วก็แนวทางการเกษตรนี่พี่น้อง ไปได้ลูกพับมาแล้ว <laughs> วันนี้มา รับหน้าที่ปลูกพะยางนะครับปลูกพะยางเพื่อเต็มแปลงปลูก ห้อมนะครับ อ่ามากับทีมงานหลายต่อหลายคนนะครับ พอดีได้ มา เจอกับตัวเองก็เอาวิธีการเอาแนวทางมาแชร์ให้พี่น้องได้เห็นกันว่าต่างบ้านต่างเมืองเขาทำกันแบบไหนเนาะครับเนาะ มามาดูวิธีการกันเลยบ่เสียเวลาพี่น้องครับก่อนที่ไปดูคลิปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อไว้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อครับ เด้อ ไป มาสำหรับหน้างานในวันนี้นะครับ นี่ทีมงานนะครับสวัสดีครับป้า นี่ พี่น้องทางใดเนาะป้า
นะอยู่ทางพุ่นละ
เออทางทางใดเนาะ
ทางมุกดาหารพุ่นละ
มุกดาหารครับ
มาติดตามกันนี่เด้อ
อืมฝากส่งนะฝากส่งนะป้า มีส่งบ่
ช่องตอนนี้กำลังคึดอยู่ หนุ่มมุกดานักล่าเงินวอน
อันนี้หนุ่มมุกดานักล่างกันบอลนะครับ
ฝากเลยนะครับเด้อฝากติดตามเนี่ย
ฝากกดติดตามให้อายเพื่อนเด้อครับเด้อเด้อมา
เป็นกำลังแรงใจ
วิธีการนะครับ น้องเห็น เป็นพยางนะครับพยางจอรูขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ โดยที่เข้าอี ใช้รถไถขึ้นล่องไปก่อนนะครับ ใช้คารากีปันล่องให้ลึกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ ในเวลากินข้าวกินปากแล้วนะครับ นี่อายเพิ่น อายุงานในเกาหลีบ่แม่นน้อยๆเด้อายเพิ่นเนี่ย อืมตายจากปีแล้วครับ
เกาหลีบ่
ครับ
เจ็ดแปดปีแล้วครับ
ปื้ย บ่แม่นน้อยๆแล้วได้เงินน่ะ
ใกล้สิกลับบ้านแล้ว
<laughs> เป็น
เมื่อยแล้วเกาหลี
เป็นไรครับเมื่อกี้ฮอดลูกฮอดเมียบ่ครับมาเกาหลี
โอ้คิดฮอดแน่อยู่นั่นล่ะ
คิดฮอดแน่อยู่แล้วเนาะครับเนาะมา ถึงแล้วก็ได้
อืม
อืม
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาธรรมดาครับ นี่ คุณนะทีมงานนะ
ทีมงานทีมงาน perfect
ทีมงาน perfect หลายสวัสดีอายะครับขอขอจากก่อนนะเด้อมื้อนี้เด้อขอจากก่อนขอมาล้ำจากก่อนนะเด้อมื้อนี้เด้อ
ได้วันนี้
<laughs> กำลังที่พักกินข้าวกันก่อนครับนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยงกันแล้วนะครับ วิธีการวันนี้ก็ รับบ่อไม้ ปูพะยางกันนะครับ เป็นปูพะยางปลูกห้อมเป็นบ่อนน
หอมต้นเอ้ยหอมหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่นะครับ ยางพานะครับ พะยางความยาวอยู่ที่ร้อยแปดสิบเซนนะครับ รูนี่ความกว้างอยู่ที่ห้าเซนนะครับ นี่ความห่างของรูนี่อยู่ที่ยี่สิบเซน นะครับ นี่ บัวเข้ายีทำอะไรในเกาหลีใต้นะครับ เข้าอีใช้วิธีการปูพะยางนะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่อง ยานะครับ เรื่องยา นะครับ หลักๆก็คือเรื่องยานี่แหละเป็นปัญหาในการเพาะปลูกในการเกษตรนะครับ อีกอย่างคือ การปูพะยางนี้เข้าอีสามารถไอ รักษาความชื้นของดินได้พี่น้องครับนะครับเนี่ย เขาก็ยกเป็นร่องนะครับ ยกเป็นร่อง แล้วก็ ทำร่องพากลางเข้าไว้นะครับ ทำร่องพากลางไว้เพื่ออะไรเพื่อเวลาฝนตกนะครับน้ำก็ไหล ได้สะดวกนะครับเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ อ่า น้องเอ้ยเข้าเดือนตุลาแล้วนะครับข้าวเริ่มเรื่องแล้ว ได้เกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับในเกาหลีใต้ นะครับ ลมหนาวเริ่มมาเยือนแล้วครับผม นะครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าก็หนาว ตอนสวยมาก็ฮ้อนบัดเนี่ย น้องเอ้ย อืม ไปพี่น้องกินข้าวกินปลากันครับผม มาพี่น้องครับสำหรับวิธีการในการปลูกพะยางนะครับ ใช้เสียกนี่แหละใช้เสียกข้าวบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง นะครับหอยพะยาง นะครับหอยพะยางก็กบหัวคนนะครับลำดับแรกนะครับ นี่ ป่า เป็นดาราทำการแสดงให้ดูนะครับ พี่หนุ่มมุกดา นะครับฝากกดติดตามช่อง หนุ่มมุกดาหารล่านักล่าเงินวอนนี่นะครับเด้อ เนี่ย
มุกดานักล่าเงินวอน
นี่หนุ่มมุกดานักล่าเงินวอนมาเส้น โอเค นะครับขึ้นหัวก่อนลำดับแรกนะครับ
เป็นผู้ให้ท้ายเกมแล้ว
เพื่อ คนนี้เก้าจริงคนเนี้ย ระดับมือโปร อายุงานเจ็ดถึงแปดปี
ระดับมือบวม
<laughs> นี่นะครับมาดูวิธีการ ลากคนละมุมนะครับลากไปเป็นช่วงเป็นช่วงอะพี่น้อง นะครับ ดีบ่ดีเราดูที่รูนะครับรูต้องกลมนะครับย้ายพยางมันหอ นะครับ นี่ลาก ถ้าบ่มีลมก็ดีไปนะครับถ้ามีลมก็ค่อนข้างที่ยากอยู่นะครับต้องลากได้ทีละหน่อยนะครับ เหยียบขอบ เหยียบพยางให้ตึงแล้วก็กบไล่กบมานะครับนี่ สำหรับวิธีการนะครับ กบครอบ ทุ่มกลางกบครอบทุ่มกลางกบครอบทุ่มกลาง สลับกันมานะครับนี่ อืม สำหรับวันนี้ก็สีแปงเอาให้เสร็จเด้อท่าน โอ้ยมันก็แย่อยู่ น้องเลยเพี่ย วิธีการนะครับ นี่ละพี่น้อง สำหรับกรรมวิธีการ ในการปูพยางเตรียมแปลงปลูกห้อมหัวใหญ่ นะครับ อืม อืม ยังไงครับ นี่ เรียบร้อยหนึ่งช่วงนะครับ รองหนึ่งก็ลากจากซ่องสองช่วงนะครับ มาไปต่อกันพี่น้องครับ โอ้ย ปกติแล้วพี่น้องเลย โอ้ยโอ้มุงเยอะเลย ยะ ฟอนได้บ่เนี่ย
เมื่อย ไม่ไหวครับ
ตะคิวตะคิวตะคิวกินกันเป็นแทบพี่น้องเลย โอ้ยตายเพื่อนนะ
ได้การได้ผล
ทีมงาน
รอชัว
โอ้ตาย โอเคเนาะครับเนาะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็เอาหน้างานมาให้พี่น้องได้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับ
ว่าหน่อยมันหน่อย
ได้เห็นวิธีการของเข้ากับผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยสำหรับพี่น้องที่ได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเนาะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งดำเข้าไว้นะครับ สำหรับวันนี้ อ่าอะไรพี่น้องเลย ต้องขอตัวเตรียมตัวกลับบ้านก่อนครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ฮ่า